ตอนที่ 11 ศึกชิงนาง เช้าวันต่อมาณตำหนักบุรพา หลังจากโดนฉากรักหวานชื่นตบหน้าไปคราวนั้น รัชทายาทหยางจุนมิได้สลดลงแม้แต่น้อย เขากลับใช้ความแค้นเปลี่ยนเป็นแผนการสกปรก เขาเริ่มมั่นใจว่าหลินเย่ฉีคือจุดอ่อนของชินอ๋องผู้ไร้เทียมทาน ฉาก เงาที่จัตุรัสกลางเมือง ขณะที่เย่ฉีกำลังเพลิดเพลินกับการปลอมตัวเป็นคุณหนูบ้านนอก ออกมาเดินหาซื้อวัตถุดิบที่ใช้สกัดยา คือยาที่เอาไว้แกล้งคนตามนิสัย ทันใดนั้นกลุ่มชายฉกรรจ์ในชุดชาวบ้านก็กรูเข้ามาล้อมตัวนางไว้ พวกเจ้าจะทำอะไร ผู้ใดกันส่งพวกเจ้ามา เย่ฉีเอ่ยถามด้วยสีหน้าที่นิ่งเรียบ พลางถากคว้าผงพริกไทยในแขนเสื้อ พวกเรารู้ดีว่าท่านคือจุดอ่อนของชินอ๋อง ไปกับพวกเราดีๆเสียเถิด หากไม่อยากให้ใบหน้าสวยๆ ต้องมีรอยที่ไม่น่าดู ไม่ทันที่นางจะโปรยผงพริกไทย คนร้ายเป่าลูกดอกที่อาบยาสลบจากระยะไกล พุ่งปักเข้าที่ไหล่ของนางโดยไม่ทันระวังตัว ร่างบางอ่อนทรุดฮวบลง ก่อนจะถูกหามขึ้นรถม้าไร้ตราประทับ มุ่งหน้าไปยังอารามร้างท้ายวังหลวง เย่ฉีลืมตาขึ้นมา พบว่าตนเองถูกขังในห้องใต้ดินที่ตกแต่งหรูหรา นางเหลือบไปเห็นรัชทายาทหยางจุนยืนถือจอกสุรามองนางด้วยสายตาผู้ชนะ ตื่นแล้วหรือ อาสะใภ้ รัชทายาทแสยะยิ้ม ข้าส่งสารไปบอกเสด็จอาแล้วล่ะ ว่าให้เขาถือตราสิทธิ์ของกองทัพมาแลกตัวเจ้าที่นี่ เพียงลำพัง เย่ฉีหัวเราะในลำคออย่างไม่เกรงใจ เจ้านี่ช่างเกินเยียวยาสิ้นดีหยางจุน เจ้าคงไม่คิดว่าท่านพี่จะโง่เขลาเดินมาติดกับเจ้าง่ายๆงั้นหรือ แน่นอนว่าเสด็จอาไม่ใช่คนโง่ แต่เขาดันเผยจุดอ่อนนี่สิ รัชทายาทบีบคางนางแน่น เจ้าควรจะขอบใจข้าด้วยซ้ำ หลังจากที่ข้ากำจัดเขาเสร็จ ข้าอาจจะเมตตาเก็บเจ้าไว้เป็นนางบำเรอในวังหลังของข้าก็เป็นได้ ณ จวนชินอ๋อง บรรยากาศเย็นเยียบจนองครักษ์ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง เฟยหลงยืนมองดูกระดาษแผ่นหนึ่ง นั่นคือจดหมายที่ส่งมาจากรัชทายาท เขาขยำจนแทบจะละเอียดในกำมือ แววตาที่เคยนิ่งสงบบัดนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงฉานด้วยโทสะที่ยากจะควบคุม มันเอาความกล้านี้มาจากที่ใดกัน ถึงกล้ายื่นมือมาแตะต้องผู้หญิงของข้า เขาคว้ากระบี่เขี้ยวพยัคฆ์ออกมา สั่งการองครักษ์เงาทุกหน่วย ปิดตายทางเข้าออกเมืองหลวง ผู้ใดที่กล้าขวางทางข้าไม่ต้องเก็บชีวิตมันไว้แม้แต่คนเดียว ฉากตลบหลัง จิ้งจอกน้อยไม่เคยจนมุม เย่ฉีที่ถูกขังภายในห้องที่มืดมิดไม่เห็นเดือนไม่เห็นตะวัน กลับไม่ได้นั่งรอความตาย นางแกะเอาเม็ดยาที่เป็นยาชาชนิดรุนแรง ที่นางเก็บซ่อนอยู่ตามเครื่องประดับที่สวมใส่กับตัวอย่างเงียบเชียบ เมื่อนางเตรียมพร้อมจึงเริ่มแผนตลบหลัง หยางจุน ท่านลืมไปอย่างหนึ่งนะ ท่านบอกว่าท่านพี่จะมาที่นี่เพื่อช่วยข้า แต่ท่านลืมคิดไปว่าข้าก็สามารถช่วยตัวข้าเองได้เช่นกัน เย่ฉีอาศัยจังหวะที่หยางจุนกำลังจะอ้าปากพูด ดีดยาเม็ดเข้าปากเขาอย่างสุดแรง หยางจุนเพคะ ยาวิเศษที่หม่อมฉันรังสรรค์ขึ้นอย่างยากลำบาก รสชาติถูกปากไหมเพคะ รัชทายาทเริ่มขยับตัวไม่ได้ แม้แต่เปล่งเสียงพูดก็ยังลำบาก เขารู้สึกแค้นนางอย่างหนัก แต่ก็ทำอะไรนางไม่ได้ ฉาก เมื่อปีศาจบุกรัง แต่จิ้งจอกพังสังเวียนเอง บรรยากาศ อารามร้างท้ายวังหลวงเต็มไปด้วยกลิ่นอายสังหาร องครักษ์เงาของชินอ๋องจัดการสมุนของรัชทายาทได้รวดเร็วและเงียบเชียบ จนมาถึงหน้าประตูไม้หนาหนักบานสุดท้ายที่ปิดกั้นห้องลับเอาไว้ โครม เสียงฟังประตูดังขึ้นเพียงครั้งเดียว ประตูไม้หนาก็ถูกเปิดออก หยางเฟยหลงเขาก้าวเข้าไปในห้องด้วยใบหน้าที่เข้มขรึมดุจเมฆฝน มือหนากำด้ามดาบแน่นจนเห็นเส้นเลือด แววตาคมกริบกวาดหาหยอดดวงใจของเขาด้วยความร้อนรนที่แทบจะเผาไหม้ทุกอย่าง หยางจุน เจ้าคงเบื่อชีวิตนี้มากสินะ คำพูดของเฟยหลงชะงักค้างอยู่เพียงแค่นั้น ดาบเขี้ยวพยัคฆ์ที่ตั้งท่าจะปลิดชีวิตศัตรู ค่อยๆ ลดต่ำลงด้วยความงุนงง ฟูเหริน นี่เจ้า เฟยหลงเอ่ยด้วยน้ำเสียงประหลาดใจ ภาพที่ปรากฏต่อสายตาไม่ใช่ภาพพระชายีผู้อ่อนแอที่กำลังร้องไห้ขอความช่วยเหลือ แต่เป็นหลินเย่ฉีที่กำลังนั่งทับอยู่บนหลังของรัชทายาทหยางจุน ซึ่งนอนคว่ำแน่หมดสภาพอยู่กับพื้น มือเรียวบางของนางกำลังดึงผมของรัชทายาทไว้แน่น ส่วนมืออีกข้างถือปิ่นปักผมปลายอันคมกริบจ่อเส้นเลือดใหญ่ที่คอของเขา อ้าว ฟูจิน มาแล้วเพคะ เย่ฉีหันมาฉีกยิ้มกว้างให้เฟยหลง ใบหน้าสวยยังมีรอยเปื้อนฝุ่นเล็กน้อย แต่ดวงตากลับเป็นประกายอย่างสนุกสนาน ก็รัชทายาทนะเพคะ พูดมากน่ารำคาญ ทรงตรัสว่าจะเก็บหม่อมฉันไว้เป็นนางบำเรอ หม่อมฉันเลยให้เขากินยาชาชนิดรุนแรงที่แอบซ่อนในเครื่องประดับไปนิดหน่อย ตอนนี้เขาน่าจะขยับตัวไม่ได้อีกเป็นชั่วโมงเลยเพคะ รัชทายาททำได้เพียงส่งเสียงอืออาอยู่ในลำคอ แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและอับอายอย่างที่สุด สภาพของเขาน่าสมเพชเสียจนองครักษ์เงาที่ตามมาข้างหลังต้องรีบเบือนหน้าหนีเพื่อกลั้นหวม เฟยหลงถอนหายใจยาว ความเครียดที่สะสมมาตลอดทางมลายหายไปสิ้น เขาเก็บดาบเข้าฝักแล้วเดินเข้าไปหานางช้าๆ ก่อนจะคว้าร่างบางของพระชายีตัวแสบออกจากตัวรัชทายาท ข้าอุตส่าห์รีบบุกมาเพื่อจะเป็นวีรบุรุษช่วยสาวงาม แต่เจ้าก็เล่นงานคนร้ายจนไม่เหลือเค้าของสตรีเอาซะเลย เฟยหลงบีบจมูกนางอย่างหมั่นเขี้ยว ก็หม่อมฉันไม่อยากเป็นภาระของท่านพี่นี่เพคะ อีกอย่างเขาพูดยั่วโทสะหม่อมฉันอย่างไม่ละอาย ก็สมควรแล้วเพคะ นี่ยังน้อยไปด้วยซ้ำเย่ฉีหัวเราะเบาๆอย่างชอบใจ ก่อนเอ่ยถามว่า แต่ว่าฟูจิน มีรางวัลให้คนเก่งไหมเพคะ เฟยหลงมองจ้องเข้าไปในดวงตาซุกซนของนาง ก่อนจะโน้มตัวลงกระซิบที่ข้างหูด้วยเสียงทุ้มต่ำที่ทำให้เย่ฉีถึงกับหน้าร้อนเผา รางวัลของเจ้าหรือ เมื่อกลับถึงจวนแล้ว คืนนี้ข้าจะมอบรางวัลให้พระชายีรักด้วยตัวข้าเอง หยางเฟยหลง จากปีศาจโกรธแค้นกลายเป็นท่านอ๋องผู้คลั่งรัก เขารู้สึกทึ่งและภูมิใจในความแสบของเมียตัวเองสุดๆ หลินเย่ฉีรู้สึกปลอดภัยและสบายใจมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อได้รับรู้ว่าเฟยหลงไม่ได้มองเห็นนางเป็นเพียงหมาก แต่เขากลับให้ความสำคัญกับนางมากกว่าที่นางรู้สึกได้ซิอีก แผนร้ายของรัชทายาทพังทลายเพราะความประมาทและความเจ้าเล่ห์ของเย่ฉี รัชทายาทกลายเป็นตัวตลกของทั้งเมือง และกำลังจะโดนเฟยหลงเก็บกวาดเพราะเขาดันไปแตะสตรีผู้เป็นคนรักของชินอ๋อง